องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือ อพวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว ได้รับรางวัลพิพิธภัณฑ์เพื่อชุมชนและสังคมจากสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติเนื่องจากเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีส่วนร่วมกับชุมชนในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดย อพวช ได้ร่วมมือกับจังหวัดปทุมธานีจัดตั้งศูนย์ดูแลโควิดชุมชน อพวช เทคโนธานีในการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อลดปัญหาการแพร่ระบาดการติดเชื้อของประชาชนในพื้นที่ชุมชนถือเป็นสุดยอดแหล่งเรียนรู้ที่ตระหนักและช่วยเหลือชุมชนและสังคมในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวิน รวิวงศ์ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกล่าวว่า อพวช รู้สึกยินดีและขอบคุณทางสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติที่ได้มอบรางวัลพิพิธภัณฑ์เพื่อชุมชนและสังคม ซึ่งภารกิจของ อพวช กับชุมชนนั้นได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เรายังคงมีกิจกรรมที่หลากหลายโดยการปรับกิจกรรมเป็นรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้มีการเรียนรู้ต่างๆดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง และในช่วงที่ประเทศไทยมีการระบาดรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะในจังหวัดปทุมธานีมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากและต้องการสถานที่พักคอยรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่ง อพวช ยินดีที่จะให้ใช้พื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์ดูแลโควิดชุมชน อพวช เทคโนธานี หรือ Community Isolation แห่งนี้ขึ้นร่วมกับชุมชน โดย อพวช เชื่อมั่นว่าในอนาคตเราจะดำเนินการให้บริการและจัดกิจกรรมเพื่อชุมชนและสังคมต่อไป
ผมในนามขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ รู้สึกยินดีและก็ขอขอบคุณสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ ที่ได้มอบรางวัลพิพิธภัณฑ์เพื่อชุมชนและสังคม ให้กับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติในปีนี้ ผมขอขอบคุณแทนหน่วยงานต่างๆเหล่านี้ด้วย และก็เชื่อมั่นว่าเราก็จะดำเนินการเพื่อชุมชนในลักษณะนี้ต่อไป
สำหรับศูนย์ดูแลโควิดชุมชน อพวช เทคโนธานี หรือ Community Isolation จัดตั้งอยู่ณอาคารเรือนพักนักวิทย์ อพวช คลองห้าปทุมธานี เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียว และใช้เป็นสถานที่สำหรับดูแลกลุ่มคนที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ ระหว่างรอเตียง เพื่อรอการนำส่งต่อรักษา ณ สถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลต่อไปเพื่อลดปัญหาการแพร่ระบาดของการติดเชื้อของคนภายในครอบครัวและชุมชน โดยศูนย์ดังกล่าวได้เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยมีจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการดูแลภายในศูนย์สะสม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน และดูแลผู้ป่วยที่พักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือ Home Isolation จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน มียอดผู้ป่วยหายแล้วสะสมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คน อย่างไรก็ตาม อพวช ยังคงให้การสนับสนุนสิ่งของและเวชภัณฑ์ที่จำเป็น เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่พักอยู่ที่บ้านอย่างต่อเนื่องต่อไป